เอาล่ะครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแบบ Grimoire Era กันอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาไปดูอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นอัปเดต2เนาะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมก็ขออภัยในความล่าช้าในการทำคลิปด้วยนะครับผมเพราะว่าผมพยายามไล่หาข้อมูลอยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตมาแล้วนะครับผม map เนี่ยอัปเดตมาแล้วเป็นอัปเดต2นะครับผมแต่ว่าข้อมูลทางเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมคือหาข้อมูลและเวลาที่แน่ชัดเนี่ยยากมากๆนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมจะพูดในความเข้าใจของผมแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับผมก็จะเดาๆเอานะครับผมว่ามันมีอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับผมจะเดาๆเอานะเพราะว่าข้อมูลมันไม่ชัดเจนจริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในอัปเดต2เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอ่ะก่อนไปดูคลิปนะครับผมก็สามารถเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็โค้ดเนี่ยกดมาที่เมนูนะครับผมแล้วก็กดมาที่ info ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะเขาจะเปลี่ยนหน้าใส่โค้ดนิดนึงนะครับผมอ่ะเอาโค้ดพวกนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมจะอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะครับผมสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเผ่าใหม่นะครับผมตอนนี้เนี่ยทางเกมได้เพิ่มเผ่าใหม่เข้ามานะครับผมก็คือเผ่า Dark Elf แล้วก็เผ่า Angel นะครับผมเผ่า Dark Elf เนี่ยเป็นระดับ Epic นะครับผมส่วน Angel เนี่ยเป็นระดับ Legendary นะครับผมก็ถ้าใครอยากสุ่มเนี่ยก็สามารถไปสุ่มได้เลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นที่สุ่มสีออร่านะครับผมก็ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมประมาณ3สีนะก็คือระดับ rare นะครับผมจะถูกเพิ่ม Bubble เข้ามานะครับผมแล้วก็เป็นระดับ Epic เนาะจะถูกเพิ่ม Orchid เข้ามานะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะจ๊ะแล้วก็ระดับ Mystical นะครับผมก็จะถูกเพิ่ม Red เข้ามานะครับผมเป็นสีใหม่เอฟเฟกต์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา3อันนะครับผมเป็นออร่าใหม่เนาะก็สามารถไปสุ่มดูได้นะครับผมว่าเป็นสียังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ ต่อมานะครับผมเป็น Grimoire ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะมี2 Grimoire ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ Grimoire อันแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะเป็นระดับ Epic นะครับผมก็คือเวทไฟของแมกนานั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นเวทไฟกระบองหรือเปล่าไอที่เป็นไม้เบสบอลนั้นนะครับผมน่าจะแรงนะเพราะว่าอยู่ระดับ Epic นะครับผมก็ถ้าใครได้ก็บอกด้วยนะว่ามันแรงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นระดับ Legendary นะครับผมเป็นเวทสายฟ้าของลักนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าจะแรงอยู่นะถ้าใครได้ก็บอกด้วยนะครับผมว่าดีหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็เวทก็ถูกเพิ่มเข้ามา2อันนะครับผมก็คือไฟของแมกนากับสายฟ้าของลักนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นระบบแปลงร่างของเวทมนต์นะครับผมที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมหรือว่า rework นั่นเองนะครับผมก็เวทไหนเนี่ยที่สามารถแปลงร่างได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถกด transform ได้แล้วนะครับผมผมกดให้ดูเห็นไหมกด transform ปั๊บเนี่ยคือมันบอกว่าเราต้องไปหา orb นะครับผมหรือว่าเราไม่มี orb นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะแปลงร่างนะครับผมเราต้องมี orb เฉพาะทางก่อนนะครับผม orb เฉพาะเวทมนต์นั้นๆเท่านั้นนะครับผมก็ orb เนี่ยมันจะถูกเพิ่มเข้ามา3 orb นะครับผมก็คือ Sword Orb Demon Orb แล้วก็ Wild Orb ของ Yuno นั่นเองนะครับผมก็คือ3เวทมนต์นั่นเองนะครับผมเวทลมเวทแอสตาแล้วก็เวทดาบนั่นเองนะครับผมก็เราต้องทำการ เล่น raid นะครับผมก็เกมอัปเดตมาใหม่เนาะก็มี raid เข้ามานะครับผม raid เนี่ยมันจะเกิดตามเวลานะครับผมแต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันเกิดกี่ชั่วโมงนะเพราะว่าเกมก็ไม่ได้บอกไว้นะครับผมว่าเกิดกี่ชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าเวลา raid เกิดเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นตรงช่องข้อความนะครับผมเป็นสีแดงๆเนาะว่า raid เกิดแล้วนะครับผมเราก็เล่นประมาณ3 wave นะครับผม raid น่าจะมีประมาณ3 wave นะครับผมแล้วก็บอสจะเกิดนะครับผมก็บอสเนี่ยจะสุ่มเกิดเนาะเป็นบอสแอสตากับบอสยูโน่นะครับผมพอเราตีบอสตายเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ orb มานะครับผมซึ่ง orb เนี่ย มันมีโอกาส drop 5% นะครับผมน่าจะ drop จากบอสนะถ้าผมเดานะอันนี้ผมเดานะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเพราะว่าข้อมูลทางเกมมันไม่มีเลยอะครับผมผมก็เลยต้องเดาอะเนาะผมว่าน่าจะ drop จากบอสนะครับผมเดานะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่เท่าที่ผมไล่ดูมาเนี่ยมันก็น่าจะจากบอสนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเล่น raid จบเนี่ยเราจะได้ 1,000 Dark Coin นะครับผมแล้วก็10 spin Grimoire ด้วยนะครับผม Dark Coin ก็คือไอ้เลขสีดำๆตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาไปทำอะไรนะครับผมก็คือเงินสีดำนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรนะจ๊ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมตอนนี้เนี่ยทางเกมนะครับผมเลเวลตันอยู่ที่ 1,500 เลเวลนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะอย่างที่บอกไปว่าข้อมูลทางเกมเนี่ยมันน้อยจริงๆนะครับผมอย่างเช่น orb นะครับผมมา orb ที่ drop 5% เนี่ย drop จากอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่บอกอัตรา drop แต่ไม่บอกว่า drop จากอะไรนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมเดาเนี่ยมันน่าจะ drop จากบอสยูโน่กับแอสตานะครับผมเพราะว่ามันเฉพาะจริงๆน่าจะ drop จากพวกนั้นแหละก็ลองไปเล่นดูนะครับผมถ้าผิดพลาดก็ขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าข้อมูลเขาให้มาแค่นี้นะครับผมเขาไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่นะครับผมคือต้องไปเสี่ยงดวงเล่นเอานะครับผมอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อน see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.